สวัสดีครับพามาดูคันนี้หน่อยนะครับผมนี่ 2020 นะฮะไม่ต้องบอกนะว่า ไฟท้ายจะหายไหมถ้าจอดไว้เฉยนะรุ่นนี้ ก็ลูกค้ามาใส่ล็อกฝาท้ายนะครับผม อันนี้ก็เป็น ใช้กับรีโมทของเดิมได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นรีโมทเดิมของรถนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าเปิดได้ไหม เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ ล็อก แน่นนะผมเปิดไม่ได้ แล้วก็นี่บางคนลูกค้าถามนะครับ ถ้าสงสัย ถ้าเปิดอยู่ แล้วเวลาล็อกรถ รถจะล็อกไหม ดูนะครับ ล็อกนะครับผมรถล็อกปกตินะ แล้วฝาท้ายเปิดอยู่แล้วจะปิดได้ไหม ปิดได้นะครับ แต่ว่าเวลาเปิดซ้ำเปิดไม่ได้นะ เวลาเปิดซ้ำก็จะแน่นนะครับผมเหมือนเดิมเหมือนล็อกเลย ฝากไว้หนึ่งคันนะครับผมสำหรับ 2020 นะครับผม นี่เลยตัวนี้เลยไฟท้ายยอดนิยมที่หายกันบ่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมเสร็จแล้วก็จะพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับผมให้รถลูกค้านะครับ